นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาให้ดูงานครืนแขวนดักนกกวักนะครับ ชุดละ 40 บ่วง อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ เพิ่งขึ้นสายเมนเสร็จเมื่อกี้นี่นะครับ นี่งานจะประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดงาน โอ้ย มือเดียวเนาะ นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อเนียนๆนะครับ งานบ่วงจะหมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้นะครับ เอ็นดีๆเด้งๆแน่นอนนะครับ อันนี้ก็นี่เห็นไหมครับ เอ็นจะดีๆเด้งๆแบบนี้เลย สายตึงเปี้ยนะครับ ก็มีอยู่สามสี่ชุดนะครับ อีกชุดหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีก 3 ชุดยังไม่ได้ขึ้นสายเมน ส่วนตัวนี้เป็นเอาไว้แถมนะครับ คือเอ็นเปลี่ยนนะ นี่เป็นงานห่วงทองเหลืองเด้อพี่น้องครับ นี่ประมาณนี้ครับ ฝากช่องด้วยครับ ช่องจริงอยู่นี่เด้อครับ ช่างเดิ๊บครืนหมานนะครับ นี่จะมีวิดีโอนะครับ ชื่อช่องแบบหน้าปกแบบนี้เลย สวัสดีครับผม ฝากติดตามด้วยครับ